สวัสดีครับ อีสานบ้านเฮาหาอยู่หากินมื้อนี้ครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมา หาอยู่หากินกันไต่เขียดอีโมเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้มืดแน่จักหน่อยครับพี่น้องมืดแน่จักหน่อยนะครับบ่เห็นหน้าผู้หากินมื้อนี้นะครับอุปกรณ์มื้อนี้ครับถุงเขียวครับพี่น้อง ถุงเขียวเพื่อเอาไปใส่เขียดเด้อครับเด้อ มื้อนี้มาหาไต่เขียดครับทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศมื้อนี้ก็ ป่า ต่อเขาที่บนเฮ็ดเขาหน้าปีแล้วนะครับ มื้อนี้เฮามาหาไต่เขียดครับเพราะว่ามันฮ้อนนะครับพี่น้อง คาดว่ามื้อนี้เขียดคือสิออกหากิน นะครับอ้าวพร้อมแล้วไปครับพี่น้องอันดับแรกเราต้องยืน ยืนส่องไฟนะครับส่องไฟเหลียวหาตาเขียดซะก่อนครับพี่น้อง นะครับ ส่องไฟหาตาเขียดซะก่อน เห็นแล้วครับพี่น้องตาหนึ่ง โอ้โหแล้วครับอยู่ไกลๆครับพี่น้อง เขียดอีโมเด้อครับมื้อนี้มาไต่เขียดอีโมนำกันพี่น้อง นะครับหาอยู่หากินมื้อนี้ อีสานบ้านเฮานี่ครับเขียดอีโมคือเห็นบ่ครับนี่ครับ นั่งคอมออยู่นี่ครับนี่ อ่าครบเลยครับครบเลย นี่ครับได้แล้วครับ หนึ่งตัวเอาใส่ถุงเขียวเลยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ตัวต่อไปครับพี่น้องส่องไฟ ครับยืนส่องไฟหาตาเขียดครับ สังเกตง่ายนะครับตาเขียดนี่สิเป็นตาสีแดงนะครับ อู้นตัวหนึ่งครับ เห็นแล้วครับพี่น้องเห็นแล้วครับ วิถีอีสานครับมื้อนี้หาอยู่หากินครับส่องตาเขียดอีโมครับพี่น้อง นะครับเห็นบ่ครับนี่นี่เห็นบ่ครับ เขียดอีโมนะครับนี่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 ครับ เขียดอีโมนะครับนี่นี่ จับแล้วครับพี่น้อง นี่ตาโตใหญ่ๆครับ มาครับมาพาไปไต่เขียดครับมื้อนี้ บรรยากาศร้อนครับหาอยู่หากินครับ ไต่เขียดอีโมไต่ง่ายครับพี่น้องยืนส่องไฟ ยืนส่องไฟนะครับเลี้ยวหาตาเขียดครับ ตาเขียดกับตาแมงมุมนี่ หลายซ้ำกันนี่พี่น้องนะครับแต่ว่าแตกต่างกัน นะครับตาเขียดสิเป็นสีแดงๆตาแมงมุมสีออกเป็นสีใสๆนั่นครับตัวนึงครับพี่น้อง ยืนส่องไฟหาเลยครับ นี่นางตกปงนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ตัวนี้ใหญ่ครับนี่ใหญ่ครับนี่ ครับนี่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับนี่ โอ้ไข่เต็มท้องเลยครับ นี่ครับนี่ก็เขียดอีโมนะครับนี่ นี่คือเขียดอีโมนะครับ ใส่ถุงเขียวแล้วครับพี่น้อง ตัวต่อไปครับ ยืนส่องไฟ ยืนส่องไฟกี่หาครับตั้งมีกระเต็นกับมีครับ เต็นเขาป้ากับมีนะครับ บางตัวเขาก็ส่องหาพอเห็น ป่าอาจจะหกเกินไปนะครับ อู้นตัวนึงอยู่กลางป่าครับพี่น้อง ครับโอ้แถวนี้หลายพี่น้อง แถวนี้หลายแถวนี้หลาย นี่ครับนี่ครับปุ๊บปั๊บครับ นี่ครับตัวหนึ่งเห็นไหมครับนี่ครับครับนี่ครับเขียดอีโมครับพี่น้องเขียดอีโมครับ นี่ หาอยู่หากินฟังเสียงกิริที่รอห้องครับพี่น้อง ใส่ถุงเขียวครับเรียบร้อยนี่ครับ นี่นะครับ เขียดอีโมเฮานะครับ ฮะตัวต่อไปครับซองทาง นะครับซอง ซองหาตาเขียดคือเก่าละครับกลับไปกลับมาอยู่นี่ วนอยู่นี่แหละครับเพราะว่า มือนี้เฮามาหาปลาเขานะครับปลาต้น ปลาต่อเขานะครับที่เขาเจ้าบ้านไถหน้าหุด ครับ มาซองตาเขียดครับพี่น้อง ไฟหมอแบตซองระยะไกลนะครับ สังเกตง่ายได้พี่น้องตาเขียดนี่สีเป็นสีแดงๆนะครับ ตาเขียดจะเป็นสีแดงๆเฮาส่องไฟไปหาครับ ส่วนตาแมงมุมสีเป็นสีใสๆ หาเขียดไป ออมง่ายครับพี่น้อง ครับปกติแล้วบริเวณนี้ถ้าฝนตกเนี่ย ถ้าฝนตกนี่ จะมีกบหลายนะครับ มื้อนี้มาไต่เขียดครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับนี่ เขียดอีโมนะครับนี่นี่นี่ครับนี่นี่ครับ จับเอาเลยครับ โอ้ยตัวใหญ่ครับพี่น้อง นี่คือเขียดอีโมนะครับ เขียดอีโมครับพี่น้องนี่ครับ นี่แต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง นะครับ หาอยู่หากินอีสานมื้อนี้ครับ อีสานบ้านเฮานะครับ มื้อนี้พามาไต่เขียดนะครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับผมเห็นตัวนึงนะครับพี่น้อง ตาแดงๆน้อยๆ อันนี้เขียดน้อยครับนี่เขียดน้อยนี่ครับตัวซ้ำนี่เฮาบ่เอานะครับนี่นี่ ตัวซ้ำนี่เฮาบ่เอานะครับนี่นี่ปล่อยเขาไปครับนี่ ครับไปแล้ว ตัวน้อยเฮาก็บ่เอาพี่น้องให้เขา เจริญเติบโตหรือไงก็นี่ค่อยเอาครับ ตัวต่อไปครับตัวต่อไป ส่องไฟส่องหาครับพี่น้องนะครับ ไฟส่องหาตาเขียดอีโมครับ มื้อนี้มาหาอยู่หากินครับบรรยากาศมันร้อนนอนตะเวนบ่ได้ครับ ออกมาหาเขียดอีโมไปออมง่ายพี่น้อง นะครับสิทอดก็ได้ อ่าตากแดดทอด นะครับ เขียดย่ามนี้กำลังแสบครับกำลังมัน ครับกำลังแสบกำลังมัน ครับ บางตัวกำลังไข่ครับพี่น้อง เขียดอีโมครับมันไต่เขียดอีโมอย่างเดียวแล้วครับมัน นี่มีบ่ครับ สังเกตต่อเขานะครับต่อเขานี่ยัง ยังหลายได้พี่น้องนะครับแต่ว่า ก็บ่ฮกปานใดนะครับ บ่ฮกปานใดเฮาสิส่องไป ส่องไฟหาตาเขียดนะครับ ถ้าเขียดอีโมนี่ ตาเพิ่นสิออกเป็นสีแดงๆครับตาสีแดงๆ โอ้ตัวหนึ่งครับโอ้อยู่ไกลพี่น้อง ส่องไฟระยะเป็น สิบกว่าเมตรพอดีครับพี่น้องสิบยี่สิบเมตรพอดีครับ ส่องไฟหาตาเขียดครับ นะครับตัวหนึ่งครับพี่น้องเห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับเอาย่างกี่ไปเลยครับ ย่างกี่ไปเลยครับ ย่างกี่ไปเลยครับ พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ครับนี่คือเขียดอีโมครับนี่นี่ครับเขียดอีโมครับ เอามือคุบปั๊บนี่ผมจับขึ้นมาแล้วครับ เห็นบ่ครับหาอยู่หากิน ฟังเสียง จิหลีดจิรอครับเนี่ยมาขึ้น บรรยากาศ อีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง นั่นตัวหนึงครับพี่น้อง ตาแดง จึงครึ่งหน่อยๆนะครับ จี้ไฟไปหาได้ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้เขียดอีโมครับเขียดอีโม นี่ครับเขียดอีโม มือนี้บ่เห็นหน้านายพรานนะครับเด้อเพราะว่า หากินยามคืนครับ เห็นแต่ ไฟส่องหาเขียดนะครับพี่น้อง ครับ ทางนี้มีวะเนาะนี่ให้นี่เป็นได้เนาะครับนี่ ส่องหาเขียดครับส่องหาเขียด มื้อนี้พามาหากิน กลางคืนครับ หาเขียดอีโมครับ โอ้โหตัวหนึ่งครับพี่น้อง ระยะไฟที่เฮาส่องนี่ก็ประมาณ ไกลพอสมควรนะครับโอ้ตัวนี้เขาหู้แล้วพี่น้อง ครับ นี่เขาหู้นี่คือหู้ของเขียดครับพี่น้องนี่ นี่ หู้ของเขียดนะครับ โอ้ปวดครับ ลึกพอสมควรนะครับ ยืนส่องไฟหาตัวต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับ ยืนส่องไฟหาตัวต่อไปนะครับ นี่เป็นยังไง ส่องขึ้นนะครับนี่ปะ ส่องทางขึ้นหาเขียดครับ โอ้พี่น้อง เขียดก็เป็นตะไลอยู่ครับมื้อนี้มัน มันฮ้อนครับมื้อนี้เขียด ออกหากินครับเพราะว่า ช่วงเดือนมีนาเมษานี่คือมันเป็นช่วงหน้าฮ้อนนะครับ ยามมื้อเว้นมันฮ้อนครับยามมื้อคืนนี่ มันก็ออกหากินนะครับเพราะว่าใต้ดินมันฮ้อนนะครับ เอาก็ ย่างหาซองนะครับ สาดไฟหา ระยะไกลพอสมควรนะครับพี่น้อง นะครับ สาดไฟหาระยะไกลพอสมควรหาเขียดอีโมครับมื้อนี้ ครับ ให้นี่เป็นยังไงครับพี่น้อง หาเขียดอีโมครับหาเขียดอีโมครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับเด้อทางช่องคันแท้ชาแนลครับช่วงหาอยู่หากินครับอีสานบ้านเฮา มื้อนี้ให้ซื้อตอนว่า หาเขียดอีโมนะครับพี่น้องเด้อ นี่คือผลงานมื้อนี้ครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาไต่เขียดอีโมครับ นี่ครับพอแล้วง่ายอยู่ครับมื้อนี้ครับ ติดตามรับชมครับสิ่งดีๆทางช่องคันแท้ชาแนลเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ซื้อตอนว่าไต่เขียดอีโมครับผม